มุงลายเด้นี่พี่โนโอ้ยนอยโอ <c oughs> มเนว่ามากเลยพี่โนโอ้องเพราะว่าจับไปชื่อมันิลุดแหละคารเราย่างผ่านมันิล้ม,มทับเราด้วยโล่งชากินนี่ไหมโยเแล้วลเอ้ยโดลและอันนี้เนาะทุกโมแม่ทุกพรามพะเลยลูกอกแบบไดคือว่าทุกแบบพามพอดี เสือแขยาวเด้อเสือบริษัทอันน่ะไปสร้างรางคาพี่น้องมันมีอยู่สองตัวแต่ว่าก็สร้างๆกันเป็นได้แล้วอ้าวแล้วแพเท้งโอ้ขากเล่นนะงามบ่หรือว่ากี่ไรงาม ขามนี่กกใหญ่กกสูงเงาหนี่ล้อนี่เนะาะสองกกแต่ว่าเป็นกกขามแฝดพี่น้องเนาะเออามาหนี้ก็สิได้ผบุญไดบันนี้พี่น้องเนาะ,นะโยกย้ายไปอีกครอบครัวหนึ่งเนาะเป็นครอบครัวมีห้างาเฮือนเซ่บอกดูว่านี่ได้นี่ได้เนาะเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันได้ติดตามในช่องของทาง,งบุญบ้านป่า,มา,านเนมื่อวานนี่เนาะกำลังคนเครื่องคลองพากันหอบคุ้งคุ้ณถ้วอยอิลพี่น้องเอยเนาะ điều tám trăm bảy mươi năm cặp nó có tông con hùng đi lại ạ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  đi ạ ạ ạ thang ạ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  đơ ạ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  อ่าไปเบิ่งอีกครอบครัวนึงก่อนเนาะเพราะว่าพื้นซ่าร้านแป้นนี่โอ้ยพูพังขนาดเลยย่างไปก่อนเนาะบ่ได้ไกลเลพี่น้อเนาะเอาเดี๋ยวพอดีลชมบรรยากาศเบิ่งนํากันเนาะโอ้บ่เคยย่างสิเกลือแล้ว่อยนีบเฮือนบ่เี่ยวว่า่าปลายนน่ะแม่นบ่แม่นบ่ดังได้น่ะ้นี่แม่งก็ันตายแล้วเจ้าอกละ เนียก่นี่ะเข้าแล้วข้าทานอ้า่มีมากถือชอยมากเออข้าารไนบอโอเนาะข้าวสารอาหารแห้งเถห้น่องปิ๊กซื้อปิกบอปิ๊กติ๊กโอซื้อปิกเป็นไม่ห้างบอไม่ห้างไม่นมาก ในห้างไม่คันมากเอาคันมากตัวแนวนั้นตัวว่าคอแล้วบัดบ๊ะโบ๊ะสำเร็จกันดิคอแล้วบได้แจงเลยเลยใหม่คันบ้างใช่ไหซิซือเลยอ๋อยกนิดกันหน่อยนะดยโบได้ไปใชยมาอยู่น้ำไปใชยก็อยากเอาผู้หญิงมาอยู่น้ำเนไหมเดินไปห้างกันเหมือนเลยห้างคันมาก มากก่าน uh. mm ั hmm. ้โนหันข bon ้ามีอยู่ไดพี่น้องเลยพูดยังับหน่ขี้ดิวหอทองเลยโนใช้เฮือนเราอยู่ใช่นใช้จวอเนี่ยจะว้าจะว้าขายอันจ้ว่วานนี้เหอ อันนี้ว่ว่าไม่แคร์เว้ยนะฮะแม่นละจำได้อยู่แม่ตามพีชนี่พาขนูเอาเลิกอยู่ว้านนี่อู้เนาะใช้เฮือนอยู่ใช่คือไก่แท้หนิเขาไปในอีกบ่อโอ้โหหมักเงี้ยวหมองไฟเนาะหนึ่ปางเหมือนโดนนี่แน้วเนาะโอ้อยู่ในพี่ชนนนั่อ bàn này nó nó. đây mọi người. Bàn thơm nhầy nó. Tao hứa thì bẹp hứa bẹp trông cao cao nó. Hứa sầm mạnh tao con. Hứa bẹp trông lườm tao con cái kĩ. Ô ô ô. Nhưng lại đấy thì phi nồi.

ไอปจูบหน่บ่มหาน่่อ้มนพี่มึงเนาะูชื่บเพือนด่งอันผู้พังอันอยู่แหล่งหนอันนึงเข่าพูเลเสบมนบ่โอ้ผนั่นก็แม่นน่นก็แม่นเชไงนึงเข่าอันน่ มูน่าว่านุ่งใส่บูทโอ้โย่างนมาแต่าตาหตานี่ใช่ไหมเฮ็ดบ่อกระถางเฮ็ดเบิ่งไปพี่บ่อไ,ไปทะเลก,ก่อนจะคุยกันจะขอกระถานได้ไปแต่มา,มาบุญไปใช่หลังเฮือนบ่บุญมาว่านี่ได้ม,ม,ม,มอันนีอันค<ะ>ุยพุ่นบ่อม่ไม่ไม่โอ้เอาฉันขอไปพุ่นได้ปะไปน้ำกันไ,ไปอยู่คนเดียวบ่ฮะ Đây sao? Đây đây, cắt đi. con เด้อ. Ô Ờ. đi, để thằng Ba Bún mà con thêm nữa. à. Uh. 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 ะปไปถามทางบาบูลหน่อละหมื no> ่อวานนี่ว่าเขามาหาเราเนาะโดอันเท่หน่ะทางอยู่ท่นป๊นทาทางก่อนโดยห่อนแท้นน่เนาะบดอยู่เือห่อนเนาะโอ้ยยะอยูู่นเดียวบ่นะอ้ยแบบแบโอ้ยอเคอฮะ có đảng nè bơ, ờ, up, à à, ơ, này nè, u khốn điểu đi, đi, thế à ยูใช่นะโหเด่หลังคายังคือเป็น่นนั้นนะหนาหน่อฝนตกบ่เปียกบ่ยาโกยเปียกแหละเออโดยอ่ะบรนชวนเลยยาเด้อเพื่อนเจ้าบ่อนี่นะเออเออเอาฟูสานันการเอานุ่มให้ดเนาะใช่นี่มันปอนี่ฝนสิมาได้ได้นี่ก็ชิมาก็มาไม่บ่เห็ุไม่ได้ อยาปอไปใ้เนาะมนบเปียกปัญญังบ่นี่ก็เปียกเลยเขาเอนมันบบเปียกมีไม่ช่งันโยู่ระเตยเดี๋ยวว่าบเปียกเนาะหลังคาก็เครื่องเดียวเนะอืมบบุญนี่เท้นี่บขเบเ่เรานบ้ง่ะระยะผ้าขึ้นไปเบื้องเนี่ยเนาะ โมเป็นว่ามากเลยพี nice then, to to no! ่น uh ้องเพราะว่าจับไปชื่อมันชิลุดแหละคำว่าเราย่างผ่านมันชิลุ่มทับเราเรียกวลงสากินนี่ปวดหัวเนาะเมโอ้ยได้แล้วนี่เนาะโอ้เอาเอาเนาะเบิ่งก่อรเสียด้วยไปเบิ่งนี่เราก่อนเอายังจูไปเห็นยังนี่ยะหนึ่งเข่าบ่ เอ้ยไม่ขออันฮะนั <ming> ่นล่ะอันเอาบอกเลยนะขอให้แหละโดดๆๆเอ้าตัวคู่ก่อนก็ได้อย่าอันโอ้ยอยู่นี่ไดนก็อยู่คนเดียวลูกเต้าบ่มีบ่ฮะโอ้โอ้ยเนาะมันั่นกุเลยแห่นี่นะโอ้จิ้หัวเข้าจบบดกระทนกระทนี่มันหอนคือไผ็เินโจดนี่โอ้ บ่แหน่ขิ่นจะเปิกแหน่โดดๆปาลงแท้เอาสังก็ีมาแต่ไสซะนะอ่าเพิ่นสิเพิ่นจ่ายฮะเพิ่นจ่ายก่อนนี่เด้โอ้สิมีสังอันมงใหม่เลยเด้นี่เนาะังมันมีใหม่แอยู่สิได้เ็มื้อใดสิมงมื้อใดจเอาเจ้าบ่ได้มงสิบ่ให้คนอื่นมามงให้บ พูนมามอง g h a กระตไม่ไหมทุน่นหรือบะเมย์ใหม่เออมันขาดไหมด้เนาะขาดไหมคงห้างพวกนี้นเนาะจักแพนชังกระซีไ่อยา,ากชอนไเลยชาวคือว่าชาวเพรนคือ,อบ้าคืออะไรจิตจิตขัก็ลุ่มทุ่มโอ้ชาวเพนนี่ก็ได้ทัวร์บดจีดอกเนาะแต่ว่าต้องคือว่าแล้วเนาะต้องหาไหมมาก่อนอมมันบ่เออ มันอยู่เชื่กับบุ้มมีอันลูกเต้าไปใส่เบิร์ตอันไม่เอาผัวกับบัวเคยได้จักเื่อบ่ได้ผัวหันบะบ่มีลูกหรือคะป้าเคยได้ผัวอยู่แต่บ่มีลูกนั่นผัวปะเออเออเปีนี้ได้คือปะฮะคือปะปะเลยบ่มีลูกหรือคะป้าค่ะคนใหม่ป้าเลยไปเอาคนใหม่เลยลูกก็บบุได้น้ำกัดเจค้นเนาะ เอออันนี้เฮือนเจ้าแท้ๆบอกนี่ยจ้ะเออที่ดินตอนหญ้าอยู่นี่เด้พวกดินที่ดินตอนหญ้านี่เขาว่าว่าดินเขาเอาบ่เมนดินเจ้าบ่บ่เอออยู่ดินเขาเออเออเออเขเลยอยู่กินคนเดียวเดี๋ยวนี้เนาะเออันตานี่มองเห็นคักวเจ้าบอกเห็นนักอันไก่เนี่ยเห็นเันอยู่พุ่นเลยเห็นทางนปแจ๊กโอ้ แต่ว่ามองไคนี่บ่เห็นเนาะเออเออๆได้ยังสิเฮ็ดกินแลงบข้าแดงบ่มีบ่มีหยังเลยมีหมกแพกจับมกแพกอือบ่มีแล้วแกจับก้อพอเนาะหมองหลับหมองนอนแล้วอันนี้เนาะอลมพัดมานี่บออ่ว้นนวาได้นี่เนาะโอ้ยเปียกหมดเออนี้บ่ว่าได้เนาะไปบเลย้แถวนี้เนาะ อืมโอเคเนาะเอออเายาเอาเขาอ่าขนมเด้อเฮ้ยกินเนื้ออยาว์ขนมเฮ้ยกินอยาว์เออเอาเอาเอามาฝากเด้อยาเด้อมีอยู่ซบหนึ่งเอาอะไรกินพอมีแห้งเด้อเอาแล้วก็นมน้ำเอานมแพ็คหนึ่งเด้อ่ใเลย ลูกเต้าก็ไม่ได้นอนใช้หนึ่งแล้วบ่เข่าจังน้อยบ่อเออเอ้าหนึ่งได้แล้วเข่าหนึ่งได้ก็ได้คันว่านั่นกันหนึ่งเลยก็ได้ได้บ่เวลาลูกได้ยิ่งยากเนาะยากได้ลูกเมืมาเช้าคือกันค่อยนอนช่วยพึ่งค่อยจึงลูกเออโอ้โหต่ำไมมเฮือนเราเลยต่ำรถเอาเดี๋ยวเบิ่งเราหนึ่งเข่าหนึ่งนามก่อนจังน้อยก่อนเนาะ ซื้อแม่ตู้ซื้อ,อยังก่อนเขาลืมถามจำป,ปีแม่แม่ตูจ้จำปีอ๋อจำป่ามีบ่หมีเนาะบมีแต่จำปีมีตูจ้จำปีเนาะบ่เหมันยังมุยเนาะ Ôi, mày mãi Boy, bố, nè, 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 đi nè, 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 เรื่องเข้าเกิได้นงเข้าคนเดียวกินคนเดียวนี่แหละเนาะกรบพได้ลายไปนได้เนาะวนึงทเข่านี่ยเจ้าหากินเนี่ยเลยชอันมิตุฮะเข่าเหนียวนี่เจ้าหากินเนี่ยเอันนี้คอยไปคอไปคอบ่คอนานเออเอเออเอะอื โอ้โหคอยเด้อคอยเด้อ่อาตาก็บ่เห็นหุกตาก็บ่เห็นนงเนาะชาตทรมานเคยได้ผัวอยู่แต่เพิ่นบ่ได้ลูกน้ำเหนือเพิ่นปะเนาะได้น้ำกันเจ้าคนเลยผัวผัวเดียวฮั่นเลยผัวเดียวบอาอ้าวยังเลอย่าเห็ดไปช่างอ้าวกับวิพ่อเพิ่นเพิน được ừ, được á bà này nó, bàn đai này đấy, này coi ma đưa, à, ta lăng lưng khèo, lưng nam, úp, ôi, đi lo, đi nó, ơ, phun thuốc lào cho bạn bà đi, đó là nè, phun lung ma này. โอ้เอาซอยซแล้วได้ไหมไ้บ่ซอยแล้วงอืมเอาเอาเอาตู้จำปีเนาะจำปาไม่นี่แล้วเสเนาะเรวซื้อจำปาบอเนาไปซื้อมาอยู่ดอหัวกระใหม่ไปเลยเนาะอ่า หนี hoy, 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 ้ได้บองม่วงมาให้นี่บองม่วงม่วงซุกโอ้เม่นี่รอนี่เนาะโอ้ยบ่บ่บ่เป็นยังเขามีกินอยู่เออเอาเนาะอันนี้ของฝากของต้อนเนาะเออก็ทำขนมข้างใต้โอ้ยเอาเอาเอาเนาะเคลือหายด้อเอาเขอบมุกขอบใจ่ละลายเนาะของฝากของต้อน โอ้ยเอานี่แหละเนาะนี่จังมันคนเข่าเฮ้ยคนเข่านี่ก็เนาะมันได้่าขักเนาะถ่ายเอากับเขาที่ยือกระตากโอ้ยสุขภาพแข็งแรงแค่นี้สุขภาพก็บอกแข็งแรงด้ยเอาคอยลงมาเรื่อยอคอยคอยคอยสุขภาพกระบอกแข็งแรงกระบอกลงมาแล้วเจ้าสิเด็กตัวใหญ่เด็กตัวน้อยเหม ปภาผลกระตกบ้านอีเนาะอะาปจอบตะเหินในถิ่งช่องเทือกตามเทือกอะไรตกเหอนบ่เจ้าหันบ่โอ้ห้องปรตายิือเลยตกเหอนหันได้ไปในอันนั้นแคมดอกแคมป่าเนี่ยค่ะเอาซ่อนกันคนซื้อมาอะไรหวดเมื่อวานมื่อซื้อตอกกระชา่บาดนะก็จะเอามาหั่นมืออื่นหัว เขาไปไปบาดเนาะเดี๋ยวให้ทางอยะเพิ่นหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำนี่ก่อนเนาะเออเฮาไปก็เลือกยาเด้อผมแล้วไปเฮือนน้องน้องพรก่อนบาดนี้พุ่น้องพรอนผมแล้วเนาะผมแด่อะไน้องเู้โอเคโอเคเนาะนึ่เข่าหนึ่งน้ำอยู่ไปโพฮอดจอดบ่ถึงซ้ำพี่น้องน้องบ้านสาวพรผู้ดี à, hình mặc nghèo Phô ừ, ừ. phô mặc nghèo Ui, đèn xe lựa yêu phải rồi À, phải khỉnh vô thương hả nè Ôi À, kinh thế nè À, à nhìn khỉnh cốt mặc phay <laughs> bừng nước khoai đó là đưa rồi Khoi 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 khoai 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 này kinh khoai nó khoai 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 เออโอมังเงี้ยวเนาะมังเงี้ยวหวานบ่เนี่เนาะเบได้เก็บมาบ่เนี่ยวายดีพี่แน่คนเนี่ยเนาะโอ้ชื่อนู้ได้ก่อปจักจี่บ่นี่หูจักยู่แต่วลาติดตามเรอหูจักคือว่าติดตาฮะทำไมไม่ไปเียวอ่าโอ้ชื่อหูยูเนาะ เราพูเราพูแทบทุกคนได้ในทีมงานนะโดยโดยเอาขอบใจร์ลายใช่เนาะเออเมียเอาถุงมาใช่ถ uh ุงแชร์ก็เลยเจ้าอย่าลวดว้าวอูแม่นเสือมีเสืออยู่ตัวนึ่งเจอตัวนึงแต่ว่าที่อ่าห้ยทางปมะตูวัดก็ได้เอาในอยูนิกินให้เรากินนี่ทันกับห้ยทางน้องบิ๊กก็ได้บิ๊กบอสบิ๊กบิ๊กแมนบอส เออเป็นไม่ห้างบ่เจ้าน่ะไม่ห้างลูกลูกห้างลิติดลูกติดเดี๋ลูกเราบริยูน้ำอ๋อดูบริยูน้ำบ่เออเออโอ้ยใหญ่เราชนะได้เหมือเงี้ยวกินแล้วค่อยเออเออบ่อเนื้องหวานชั่มเนาะบ่ได้ขายบ่นี่ยนะบ่มีใครไปมาหวานนี่น้องไปน้องกับบ่ทำห้า โอ้หวานเนี่ยนี่ชิมบังสองลูกกินนี่หวานแห้งผู้นี่ว่วปีนกินนี่นะอ่าเป็นรุ่นพิทยุวักการรับฟินาพอดิกินแล้วนี่อ๋อหมองม่งแล้วก็บลกเลยพี่น้องเลยเวลลุกก็อยากอยากกินอย่างมาเฮือนเล่าเลยพี่น้องเลยหมองม่วงเนาะเหมือนเงาเงินหมองกัลูกข้างบนเลยอ๋ออันนี้อันนี้โบเฮือนเจ้าหน่อเนาะโอ้เฮือนเรากับเนาะมีหดถุงน้ำเกลือพักเน่ดีร้อน thông chầm thùng tìm vô <laughs> nọ, <Thuyền> nó <laughs> nạc tăng khôn tăng hươn rồi lẽ nè, gọn gõ nè, nhiều, khó biết bằng ngheo còn đấy, chả đẹp nè, nó nổi nọ, à nó anh sửa đấy, sửa vẫn chưa mayju, may vô sửa chả an này phi nổi, cái xe bỏ lại này cày, kho cái đấy, sửa nhau đây. เสือบริษัทอันนั้นไปสร้างหลังคาพี่น้องมันมีอยู่สองตัวจะว่ากับสร้างๆกันเป็นได้แล้วอ้าวแล้วปลาเต้งโอ้ค่ะเล่นเนาะงามบ่หรือว่ากี่ลายงามใครอีกแล้วเสร็จเนาะงามอ๋อเนี้เอาให้บ่บ่นี่ยนะเอาให้เลยโอ้อัาศาลูกอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮโอ้ผมเลยพ่อแบมีน้าเลย ดนเทือได้ทีได้รเนาะแม่นมังงี้มันหวานเด้หักยุแบบนี้เลยเนาะเพราะโดนเทือสิพ่อก็มี่ยังใจเด้แม่นชุนลายนี่เลยพ่อออนแน่เนาะอ๋อเนี่เนาะนี่เนาะยังบ่ท่าได้ไปฮอดเสปูนอยู่พี่น้องเอ้ยนี่แหละฮอดก็ยันเลือดลื่นหมดแล้วมือนิทำมืดหมดแล้วนี่ก้อนเนาะเอ้าทางน้องอันอยู่น้ำกันจะค้นจะหาคนอื นคนเนาะอันอันที่ว่าเจ้าว,วานใหม่คันละกันคันยังก็ใหม่คันมากไม่ห้าง,หางใหม่คันมากถาม,มาาแล้วที่ะเกิดากสาเหตุนั้บอแล้บบอถามลนะก็เม่อนานแล้วเนาะ หวานใช้เนาะโอ้เจอกระงุ่มหักเลยกินอีกเนาะเฮ็ดโหดดีล้อนี่ถือถือว่าน้ำใจเนาะน้ำใจโอ้ดีดีเนาะหายากเลยนี่คุ่นมีน้ำใจนี่มีเยอะน้ำใจแต่บางคนก็คิดอยู่แล้เนาะอ๋อลาคาคาคักเนาะเหมี่ยวอ่า เนาะสาเน็ตมีแต่ว่าหอะไรพี่น้องสิได้ล่าลากรบัน,นินเนาะและ้วสิเดินทางพบเจอกันอยู่เซโปนเด้อพี่น้องไอ้เมืเ่ออื่นเนาะเบดแบดงานน้ำกันอีกคือเก,ก่าเนาะคำมืดเป็นแรกเพราะเสิฮอดกลับไปกับบุญบ้านป่าสองคนคือเกา่าเนาะเอ้าขอบุกขอบใจละลายเด้อน,น้องเด้อโดยอ่ะเดี๋ยวจะได้ลาก่อนบัน,นี้พี่น้องเนาะป๊าบุ๋มมีเยันะนะขายใปลวกบ่ โอ้แล้วเพิ่นตั้งเนาะพี่ยกเห็นงานในดอกเนาะถึงนี้เนาะก็ร่างเริ่มดีเนาะบ้านเขาพี่เลยบ้านให้พี่กับพี่แดละเลยกีฬากรแต่ว่ายากไม่เห็นคนหาเลยบ่คอยมีได้เดีวนี้เนาะเอออะไรเนาะมีแต่ว่าขอมุกขอบใจขอบบนขอบคุณพี่น้องคือเก่าคือเดิมนะพี่น้องเด้อเนาะทำมาสมแล้วก็เป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเป็นอีกมุมหนึ่งเนาะได้ถ่ายทำอัปเดตให้พี่น้องติดตามกันอีกทีหนึ่งเนาะแต่มีโอกาสวันเวลาเรียกเขามาเยี่ยมมะยามไหมเนาะอยู่บ้านทึมน้อย ทีมใหญ่เนาะขึ no? ah, so, ้นกับเบิ่งอ่าพลานไซเฮานี่แหละพี่น้องเนาะเอ้ີคลิปนี้สบายดีเลยพี่น้องเด้อบ๊ายบายอ่าบายอันสวัสดีพี่น้องเลยเเนะ